ดีครับสวัสดีครับจัดส่งวันนี้ครับโดยบังป๊อกนะครับ ชอป๊อกบุรีรัมย์จัดส่งรถ ใส่ติดเกียร์มั้ง
เดี๋ยวดูให้เกียร์ ว่ารถผมล้อไว้รถผมไม่ไม่ต้องติดเกียร์
เปิดข้างในข้างใน
จะหย่อนยังไง เดี๋ยวลองหย่อน
เดือ
มามา
ใส่ง่ายจะตายเกียร์ เล่มอยู่บ้านเดี๋ยวไปเอาเล่มให้ พี่ยังว่าเอ้าไปลากแป๊บเดียวทำไมสองงานทำไมเป็น โอ้หนักเกิน
ไม่เจองาน roller มันน้อย
อ๋อ
รถประมาณแปดตันแปดตันกว่าแต่ roller มีสองลูกนี่มันก็เลยน้ำหนักมันเลยลง
เป็นเวอร์เนี่ย น้ำมันเวอร์หมด พอละมั้ง เป็นแปดล้อครับแปดล้อ เครื่องร้อยเจ็ดห้า แปดร้อยเครื่องร้อยเจ็ดห้า นี่ครับ ชอป๊อกบุรีรัมย์ เป็นสไลด์นะครับ ถาดกองพื้น เป็นแปดล้อครับ ถ้าสนใจครับแต่ต่อสไลด์ มีรถตัวเปล่าต่อสไลด์นะครับ ติดต่อที่ชอป๊อกบุรีรัมย์
ติด
ฮะ พี่ก็ว่ามัน มันคือกว่านะทำไมมันมัน
หนักมันเยอะแล้วมัน roller มันน้อยมันเลยกดเป็นจุดโคตร
รอบแรกขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เอาลงแล้วก็ขึ้นตรงนี้ใหม่แล้วไง
ไม่ไม่สองคันเลยอันนี้ไม่โคสองร้อยไอ้นี่รถเกี่ยวใหญ่
อ๋อที่เองที่ไปวินวันนั้นน่ะ
ครับ
ที่ไปเอาแขนเอาอะไรออกกันน่ะ
ใช่ใช่
ครับครับจัดส่งลูกค้าวันนี้ ยางตัวนี้ซื้อจากไหนป๊อก ยางตัวนี้เองเองสั่งจากไหน
ยัง
ฮะ จากญี่ปุ่นเนี่ยแหละแกเองเองสั่งจากไหน
หลังจากที่ธนกิจ
เหรอ
ธนะอะไรอยู่
เส้นเท่าไหร่ตัวนี้
อันนี้สวยมาสี่พันกว่าถ้าไม่สวยสามพันกว่า
เจ้าเจ้าที่เองสั่งประจำเนี่ยเหรอเจ้าเจ้ารถกรอบ หรือ
เจ้านั่นแหละที่ว่ามีปัญหากันอ่ะ
บ่
สวย แต่อันนี้ยางหน้ายังไม่ใช้หรอก
สวย
ยางหน้ามันยางยางยางใหม่บ้านเรา
อ๋อ
ถ้าตก ซื้อกับรถทัวร์ ยางใหม่บ้านเรา
บ่
ห้าพันแรง
เป็น ไปสองครับ เป็นแกนกลางเป็นแกนยาว
ยางยางใหม่บ้านเรา ถ้าตก ซื้อกับรถทัวร์ ยางใหม่บ้านเรา
บ่
ห้าพันแรง
เป็น ไปสองครับ เป็นแกนกลางเป็นแกนยาว เป็นเครื่องร้อยเจ็ดห้า ขายอยู่ครับคันนี้ล้านสี่แสนนะครับ ล้านสี่แสนห้าหมื่นบาท หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาท รถต่อใหม่ครับคันนี้เป็นรถต่อใหม่ คันนั้นไปสระแก้ว
ครับ
ไปขนขนขนอะไร
เกี่ยวใหญ่ครับ
ไอ้ตะกุงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวของพี่กมล
ฮะ
พี่กมลของลูกค้า
อยู่วัฒนาใช่ไหม
ฮะ
รถอยู่วัฒนาใช่ไหม
ไอทหารผ่านศึกอลัน
อ๋อนั่นเออ นั่นแหละ ราคาพี่ไม่ได้พี่ก็เลยไม่เอาโทรมาอยู่
ว่าลูกค้าทำ
มาขายพี่กมลละมั้ง
ว่าจะลูกค้ามาดู
รถทั้งใหม่ทั้งใหม่ทั้งใหม่ เล่มทะเบียนชุดโอนครบครับ สรุปแต่ทองเอาใช่ไหมไอไอไอรถไถอะ พวกนั้นก็
ว่าจะเอาไม่รู้ยังไงดี เนี่ยหาตังค์
<laughs>
หาตังค์ ผมก็ไม่ค่อยมีตังค์เหมือนกัน
เองอะเองก็อย่าซื้อรถแพงมาอย่าเห็นใจลูกค้าเยอะ ตอนมาขายมันก็เจ็บตัวแล้ว
ไม่เอาออก
พี่พี่ไม่ได้เขาไม่เอาเหมือนกันนะพี่ถึงราคาเราได้ถึงเอาถึงเอาเห็นไหม เสียฝน
พยายามเก็บ
เสียฝนเขาไม่ได้เขาไม่เอาเลย พอถามไปรถไอ้เกี่ยวคันนั้นน่ะเสียฝนก็ขาย ทุนมาถูกด้วยนะ อืมขึ้นครับ เป็นรถถาดยาวครับ ขึ้น รถเกี่ยวขึ้นไมโคร อ่าครับ สนใจใช้บริการนะครับ ที่ จะขนย้ายนะครับ รถเล็กรถใหญ่กับชอป๊อกบุรีรัมย์นะครับ ทาง Facebook อูป๊อกกันช่างนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ อ่าตอนนี้มีงานปั้นนะครับ ไมโคร เดี๋ยวจะลง story หน้าเบื้องต้นให้ดูนะครับ จะเป็นยังไง